領域展開。福間水。
รีบจัดการให้เสร็จล่ะ เฮ้ย หืม ฟู่ พวกแกเป็นใครต้องการอะไรจากฉันวะ มาขอลายเซ็นมึงมั้ง จับมันเลย ทำไมต้องไล่ล่าฉันด้วย อย่าหนีให้เมื่อยเลย ฉันอยากรีบปิดงาน ก็เลยจะขอเอาชีวิตแกไปซะหน่อย ไม่มีใครรอดพ้นจากเงื้อมมือของกรงเล็บแมวน้ำของฉันได้ จับมันเอาไว้ อย่าให้มันขยับตัวได้ ปล่อยฉันนะ ฉันไม่รู้จักแกด้วยซ้ำ ฉันจะทุบพวงองุ่นของแกให้ ฉันจะทุบพวงองุ่นของแกแล้วโยนให้หมาข้างทางกิน โทษทีนะ พอดีเจ้านายของฉันอยากให้แกตายอ่ะ ฉันรู้นะ ไอ้เกาหยางใช่ไหม แกฉลาดกว่าลุงแถวบ้านของฉันอีกนะ แต่สายไปแล้วละ เรามาตกลงกันได้ ไอ้คาง ไอ้เขาจิ๋ม หยุดนะ กลางวันแสกๆกล้าดียังไง ถึงมารุมทำร้ายคนต่อหน้าฉัน ตัวแทนแห่งแสงจะลนทันแกเอง กลางวันแสกๆอะไรของน้องล่ะครับ เล่นมุกเหรอ นี่มันกลางคืนแล้ว ลมก็แรง อยากเป็นพริตตี้เคียวหรือครับน้อง ตายตาย เป็นคนดีจังเลยนะ แม่สาวน้อย หล่อนเรียนมหาลัยเดียวกันกับฉันนี่นา ได้ข่าวว่าต่อยตีเก่งพอตัวซะด้วย อ้าว กลางคืนแล้วงั้นเหรอ น่าอายชะมัด แค่เปิดตัวก็ก่อยซะแล้ว พวกนายรู้ไหม รังแกคนไก่อ่อนข้างทาง ไม่มีทางสู้แบบเนี้ย มันไม่แมนเลยนะ เฮ้ ไม่ ฉันไม่ได้ไก่อ่อนนะ แล้วทำไมล่ะวะ ไสหัวไปให้พ้น ตอนที่ฉันยังอารมณ์ดีอยู่ กลับบ้านไปนอนได้แล้วมันดึก ง่วงก็นอน อยากล่วงก็เข้ามาสิวะ พวกเปรี้ยวตีนนี่ละแม่งกูละชอบชอบ เด็กๆ จัดการมัน รับทราบ ต้องสั่งสอนซะหน่อย จะสู้ทั้งที กระโปรงก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว